แค่รู้หลักการออกแบบเมนูยอดขายก็ขึ้นแล้ว เขาออกแบบเมนูตีลังกากับความเข้าใจของคนครับ ทองสมิธเอาก๋วยเตี๋ยวที่เป็นจุดขายไว้ในหน้าหลัง เมนูหน้าแรกของเขาคือเครื่องดื่มกับ appetizer
พอมันมีเรื่องของ story อ่ะหรือไม่มีเรื่องของกรรมวิธีในการทำอ่ะมันจะทำให้มูลค่าของแบรนด์อะของร้านอาหารอ่ะจะเพิ่มขึ้น
หลายร้านไม่ได้มีรูปทุกเมนู
ควรจะต้องมีทุกเมนู
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าเขามี300เมนูอะ
ก็ต้องแยกส่วนใหญ่อ่ะต้องจะไปคุยกับลูกค้าที่ร้านเลยเพื่อให้รู้ว่าโต๊ะเขาอ่ะขนาดไหน
ออกแบบเมนูต้องดูขนาดโต๊ะ วันนี้เป็น EP พิเศษครับ เพราะว่าเราอยากจะพามาคุยกับนักออกแบบเมนูอาหารโดยเฉพาะ เราไม่เคยรู้เลยว่าเรามีอาชีพนี้อยู่ แล้วเวลาเราทุกคนที่จะทำเมนูเนี่ย เราก็จะมักจะเดินไปหาช่างภาพ แล้วก็ graphic designer คนไหนก็ได้ แต่จริงๆจะบอกว่าแค่เราได้นักออกแบบเมนูที่รู้วิธีการจัดรูปเล่ม ราคาขายต่อหัวจะเปลี่ยนยอดขายจะเปลี่ยนไปแค่ออกแบบเมนูเป็น ซึ่งผมรู้เรื่องนี้จากไหน ผมรู้เรื่องนี้จากการที่ผมได้มีโอกาสไปกินร้านอาหารที่ชื่อว่าทองสมิธทุกคนคงรู้จักร้านทองสมิธดีถูกไหมทองสมิธถือว่าเป็นร้านที่ได้ ticket average หรือรายได้เฉลี่ยต่อหัว สูงมากนะ ถ้าให้เดาๆต้องไม่ต่ำกว่า 400-500 บาทต่อหัว วิธีการหนึ่งที่น่าสนใจของทองสมิธคือ เขาออกแบบเมนูตีลังกากับความเข้าใจของคนครับ คนส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าเราจะขายก๋วยเตี๋ยว เราจะเอาก๋วยเตี๋ยวไว้ในเมนูแรกหรือหน้าแรก ทองสมิธเอาก๋วยเตี๋ยวที่เป็นจุดขายไว้ในหน้าหลัง เขาเอาเมนูอะไรไว้หน้าแรกลองทายเข้ามา เมนูหน้าแรกของเขาคือเครื่องดื่มกับ appetizer เดี๋ยวเรามาคุยเบื้องหลังของคนออกแบบกันดีกว่าว่า เขามีวิธีคิดการออกแบบเมนูยังไง แค่รู้หลักการออกแบบเมนูยอดขายก็ขึ้นแล้ว พี่ต้
ครับผม
นอยู่บริษัทอะไรครับ
Lemoncolor ครับ
Lemoncolor เป็นบริษัท
เป็นบริษัทออกแบบเมนูสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็เป็นที่เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดครับ
ทำแต่ออกแบบเมนูอย่างเดียวเลย
ใช่ครับหลักๆคือออกแบบเมนูอย่างเดียวเลยครับ
แสดงว่ามันต้องมีศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบเมนูสิ
มีครับ
แล้วเราไปรู้จักเรื่องนี้ได้ไงอะ
ก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ถูกผิดฟังจากเจ้าของร้านฟังจาก feedback ของลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเก็บมาเป็นความรู้
จริงไหมที่เขาบอกว่าแค่รู้วิธีการออกแบบเมนูยอดขายของร้านก็เปลี่ยนโดยที่ไม่จำเป็นต้องปรับราคาขาย
จริงครับการเน้น Product ตัวไหนที่แบบน่าสนใจ ก่อนหลังมีผลต่อยอดขายทั้งหมด
พี่ต้นเริ่มอาชีพนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณ10ปีได้แล้วครับ
10 ปีคือออกแบบแต่เมนูร้านอาหารอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เราไปอินกับเรื่องนี้มาได้ยังไงอ่ะ
เราชอบกินก่อนแล้วเราก็แบบแล้วเราก็ทำมันจะมีเมนูเล่มแรกน่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ครับแล้วก็ค่อยๆลองผิดลองถูกแล้วก็ทำมาเรื่อย
บอกได้ไหมถึงทุกวันนี้ร้านอาหารชื่อดังที่ผ่านมือเรามีแบรนด์อะไรบ้างที่พอบอกได้แล้วกัน
ๆก็ เท่าที่
อ่ะทองสมิธ
อาทองสมิธมีสเวนเซ่น
สเวนเซ่น
มีซิสเลอร์
ซิสเลอร์
มีบาร์บีคอน
โอ้
มีคอฟฟี่คลับ
ซูชิมาสะ
มีซูชิมาซะแล้วก็โรงแรมพวกในเครือโรงแรมทั้งหมด
จริงๆนี่ จริงๆนี่ก็คือ chain ชื่อดังเป็น top ระดับประเทศหมดเลย
ครับผม
อ๋ออ่ะไหนๆมาคุยกับพี่ต้นวันเนี้ยก็อยากให้ได้ประโยชน์กับคนที่ฟัง ว่าถ้าเขาจะต้องออกแบบเมนูหรือเรียกว่า menu design มันต้องมีวิธีคิดยังไงบ้างเราต้องตั้งหลักวิธีคิดยังไงอะครับ
เราเริ่มต้นจาก concept ก่อน concept ของร้านก่อน ถ้าเรายกตัวอย่างทองสมิธก็คือเขาจะมีสีไออันนี้คือโลโก้
อ่า ครับ
ความ CI ของเขาก็จะเป็นสีดำสีทอง
ซึ่งถ้าเกิดเรามีดีไซเนอร์ที่ออกแบบ brand book ก็จะง่ายละ
ก็จะง่ายขึ้น
ถูกไหม
ใช่ก็จะง่ายขึ้น มันก็จะมีพวกแบบพวก graphic element พวกเนี้ยถูกเอามาใช้ใช้กับร้านใช้กับเล่มใช้กับทุกๆอย่าง
มันเหมือนเป็นกรอบการดีไซน์
ใช่ครับ
ว่าคุณจะต้อง follow ฟอนต์ประมาณนี้ธีมประมาณนี้คอนเซปต์ของเราประมาณนี้
ใช่ ใช่
อันนี้คือบอก concept design ภาพรวมก่อน
ถูกครับ
อ่าต่อมา
เมื่อเราได้สิ่งนี้มาเสร็จเราก็ต้องมาดูรายชื่อเมนูทั้งหมดก่อน
อืม
ว่าแบบรายชื่อเมนูทั้งหมดอ่ะมันมีอะไรบ้าง
ซึ่งเขาไม่เคยถ้าเขาไม่เคยเปิดร้านเลยเขาก็จะเป็นตัวหนังสือมา
โอ้ส่วนใหญ่จะเป็น Excel มาทั้งหมดเลย
เอาเป็น Excel
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็น Excel มาเราก็แยกหมวดให้เขาแล้วก็พยายามแนะนำเขาไปว่าแบบมันต้องมีสักหน้าที่ควรจะต้องมี
อืม
recommend
อ่าเมนูแนะนำอันนี้ควรจะต้องมี
อ่า ใช่เมนูแนะนำ ใช่อันนี้คือสำคัญเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่เปิดมาปุ๊บควรจะต้องมีเมนูแนะนำเมนูที่แบบ
เรามีหลักการเลือกเมนูแนะนำได้ยังไงบ้างนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่ทางร้านเลือก ว่าแบบอยากได้อะไรแล้วก็แนะนำไปว่าแบบมันมีต้มต้มผัดแกงทอดหรืออะไรก็ว่าไป
มันจะต้องมีความเด่นของตัวเองป่ะ
มันต้องมีความพิเศษของอาหารชนิดนั้นที่ร้านอื่นไม่มี
อืม
ถ้ามันจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาในแบบไหน
อ๋อ
อ่าที่มันดูพิ
ไม่งั้นมันก็จะเหมือนคนอื่น
ใช่ไม่งั้นมันก็จะเหมือนคนอื่นทำไมเราต้องสั่งปลากระพงทอดน้ำปลาที่นี่มันอาจจะต้องมี story เขียนนิดหนึ่ง
อืม
ว่าทำไม
เดี๋ยวนี้ผมเริ่มเห็นเมนูหลายๆร้านเนี่ยหน้าแรกๆเขาจะมีเรื่องราวของร้านให้พอบอกลูกค้าว่าเราคือใครตัวตนเราเป็นยังไง
ใช่ครับควรต้องมีคือลูกสุดท้ายลูกค้าจะอ่านหรือไม่อ่านไม่เป็นไรแต่ว่าแบบเพื่อเราจะได้บอกว่า เราเป็นใคร
สิ่งผิดในการทำรูปเล่มเมนูที่พี่ต้นมักจะเจอกับร้านที่เราไปกินทั่วไปมีอะไรบ้าง
สิ่งที่ผิดเหรอครับ
สิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะ
สิ่งที่ไม่ควรทำคือ มันอาจจะเป็นเรื่องของ สเปซอาหารน่ะคืออย่างล่าสุดต้นไปกินร้านปิ้งย่างมา มันไซส์มันหนังสือเมนูอะไซส์มันประมาณเนี้ยแต่รูปแบบรูปมันเล็กมากจนมองไม่เห็นว่าเขาจะสื่อสารอะไรอ่ะ
อืม
อันเนี้ยคือสำหรับต้นต้นรู้สึกว่ามันผิด
อืม
อย่างน้อยอ่ะคนสั่งอ่ะต้องได้เห็นว่าเขาได้กินอะไร
แต่หลายร้านไม่ได้มีรูปทุกเมนู
ส่วนใหญ่เท่าที่ต้นลองฟังจากผู้ประกอบการมาร้านที่ไม่มีรูปมักจะขายไม่ได้
เมนูที่ไม่มีรูปถูกไหม
ใช่เมนูที่ไม่มีรูปจะขายไม่ได้
ฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดเมนูไหนเราอาจจะมีเพื่อมีแต่ไม่ได้อยากจะขายให้มันดีอ่ะก็อาจจะไม่มีรูปไม่ผิด แต่เราอาจจะเป็นเน้นบางเมนูที่อยากให้ลูกค้าสั่งมากกว่าแล้วก็มีรูป
ใช่แต่ว่าจริงๆควรจะต้องมีทุกเมนู
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าเขามี300เมนูอ่ะ
ก็ต้องแยก cat แยกแบบแยกออกมาอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนี้ยเราอาจจะต้องแยกซูชิออกมาซูชิก็ประมาณ50-60เมนูละ
อืม
แยกออกมาเป็นหนึ่งแผ่น
อืม
เพื่อให้เขาเข้าใจง่ายจริงๆเรื่องขนาดสำคัญนะขนาดของเมนูอะครับส่วนใหญ่อะต้องจะไปคุยกับลูกค้าที่ร้านเลยเพื่อให้รู้ว่าโต๊ะเขาอะ ขนาดไหน
ออกแบบเมนูต้องดูขนาดโต๊ะ
อ้าวเพราะว่าโต๊ะมันแบบโต๊ะมันบอกถึงการวางเล่มเมนูสมมติว่า
เอออ๋อนี่ละอันนี้ใหญ่เลย
สมมติว่า สมมติว่าโต๊ะมันมีอยู่พื้นที่แค่เนี้ยครับแต่ว่าแบบเราใช้เมนูเล่มเท่านั้นเนี่ย
เออ คนก็ไม่อยากเปิด
มันก็ไม่เหมาะกับโต๊ะเขา
ขนาดรูปเล่มเมนูที่เหมาะสมมันเป็นยังไงครับพี่
เปิดง่าย ไม่ควรเกินเอาจริงๆ
อันเนี้ยเท่าที่เราเห็นขนาดมาตรฐานนี่เขาเรียกขนาดอะไร
A4
นี่ A4 เหรอ
ใช่ครับประมาณเนี้ยครับประมาณ A4 ใหญ่กว่า A4 เล็กกว่า A4
ใหญ่กว่า A4 นิดนึงมั้ง
ใช่
โอ้จริงๆนี่คือร้านสตรีทฟู้ดนะ
ใช่ครับสตรีทฟู้ด
SML
ใช่
แต่ถ่ายออกมาดูเป็นแบบตั้งใจทำหมูแดงหมูกรอบมากๆเลยอ่ะเออแค่ให้ความสำคัญที่ภาพลักษณ์ร้านเปลี่ยนเลย
พอมันมีเรื่องของ story อ่ะหรือไม่มีเรื่องของกรรมวิธีในการทำอ่ะมันจะทำให้มูลค่าของแบรนด์อ่ะของร้านอาหารอ่ะ จะเพิ่มขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือรูปที่มันล้อไปกับ CI ล้อไปกับสีสมมติว่า CI เล่มนี้เป็นสีฟ้าอ่ะในนี้ก็ควรจะให้มันเป็นสีแบบสีที่มันแบบไปด้วยกัน
อืม
ให้มันดูว่าเราไม่ได้เอารูปจากคนอื่น ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นรูปของเรา
อ่า ก็คือถ้ามีดีไซเนอร์ออกแบบ CI ก็จะง่ายหน่อยละ
ใช่
มีอะไรอีกไหมครับที่ควรระวังหรือไม่ควรทำ
จริงๆเรื่องนี้ก็สำคัญเรื่องการ ใส่ การแพ้อาหารนะ
เออ
เออ
อันเดี๋ยวนี้สำคัญ
จริงๆสำคัญควรจะต้องมี มันพยายามเน้นทุกร้านบอกเขาทุกร้านว่า เรื่องเนี้ยสำคัญ และยิ่งถ้าแบบเป็นฝรั่งด้วยแล้วมันอ่านภาษาไทยเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกอ่ะ
อืม
มันอาจจะสื่อสารด้วยไอคอนหรือสื่อสารด้วยอะไรสักอย่างเพื่อให้เขาแบบเขาสั่งได้เพราะเรื่องเนี้ยสำคัญมาก
อืม อืมทีนี้ผมเริ่มเห็นว่าเดี๋ยวเนี้ย รูปการทำเมนูมันมี ทิศทางหลายแบบมากเลยสมัยก่อนเราจะเห็นรูปแยกๆกันแล้วก็มาแปะแปะแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีการจัดเป็นกรุ๊ปอาหารเทรนด์เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงแต่ก่อนเราจะเห็นรูปแยกๆแบบนี้
อืม
นี่
ครับ
ถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มเห็นการจัดวางที่แบบอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยมันเป็นเทรนด์หรืออะไรยังไงอะครับพี่
จริงๆถ้าส่วนตัวแล้วนนไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์นนว่ามันคือการสื่อสารคือถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันเป็น group shot อะครับมันจะมีความน่าสนใจขึ้นมามากกว่าแบบรูปแยกๆไอ้รูปที่ group shot อะส่วนใหญ่อะนนจะถูกใช้ในเมนูแนะนำ เมนูที่อยากจะขาย
อ๋อ
อ่า
กรุ๊ปเขาเรียก
มัน
group shot
ใช่ group shot มันจะทำให้คนอะมาโฟกัสที่หน้าเนี้ยมากกว่าจริงๆอะหน้าเนี้ยจะถูกเห็นก่อนหน้านี้
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าสังเกตการแบบ
เพราะคนเปิดอันนี้
ใช่รูปส่วนใหญ่รูปใหญ่อะจะอยู่หน้านี้
หน้าขวา
ใช่หน้าขวา
แต่คนเขามองจากซ้ายไปขวาไม่ใช่เหรอครับ
แต่ว่าหน้าเนี้ยมันจะ Impact มันจะแบบถูกมองอันแรก
อ๋อพอเขาเปิดแล้วจะเจอ
ปึ้งจะเจออันนี้ก่อน อันเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ หูนี่มันคือจิตวิทยา
ใช่ <laughs> มันคือจิตวิทยา
อ่ะทีนี้เวลาเราจะเริ่มออกแบบเมนูเราจะต้องเริ่มจากอะไรในเมื่อช่างภาพก็คนหนึ่ง food stylist ก็คนหนึ่งคนออกแบบกราฟิกก็คนหนึ่งเจ้าของร้านก็อีกคนหนึ่งเราต้องเริ่มจากอะไร
ถ้าต้นเริ่มจากการไปคุยกับเจ้าของร้านก่อน ถ้าจะให้ดีต้นอยากไปคุยที่ร้าน แต่ว่ามันก็จะมีบางร้านที่ยังไม่เสร็จหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมาดูจาก perspective อะไรเงี้ยเริ่มคุยเสร็จปุ๊บดูทิศทางของแบบของแบรนด์
อืม
ว่าสี CI เป็นยังไงอะไรไงเราขอ list รายชื่อเมนูเพื่อมาแยกย่อยเป็น
อันนี้เราต้องทำ ก่อนที่จะเริ่มถ่ายภาพหรือเราทำหลังจากถ่ายภาพ
เราต้องเริ่มทำก่อนถ่ายภาพครับ
แสดงว่า graphic designer ทางด้านการออกแบบเมนูเผลอๆมาก่อนช่างภาพ
จริงๆคือมาอันดับแรกเลยครับ
อ้าวเหรอแต่ที่ผ่านมาเรากลับจ้างช่างภาพก่อนเราค่อยส่งไปให้คนทำกราฟิก
ใช่ ข้อเสียของการจ้างช่างภาพก่อนคือ ถ่ายไปเรื่อยสุดท้ายอะรูปเนี้ยมันจะถูกใช้หรือไม่ใช้ไม่รู้แต่ว่ามันจะเปลืองงบ
เพราะช่างภาพเหล่านี้เขาคิดกันเป็นวัน
ใช่
ถ้าถ่ายไม่จบก็โดนใน2 วัน3 วัน
โดนไปสองใช่โดนไป2 วัน3 วันอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่ามีกราฟิกก่อนกราฟิกก็จะวาง Art Direction ว่าเมนูนี้นะเอามุมนี้พอนะ
ถ้าอย่างเงี้ยเราเลือกยังไงอะครับว่ารูปไหนจะเป็น group shot รูปไหนเราจะให้กับเมนูนี้โดยเฉพาะรูปไหนจะเป็นรูปที่มันตัดแปะผสมกัน
ต้องคุยกับเจ้าของเลยเพราะว่าเขาเป็นคนขาย
แต่เจ้าของบางคนเขาก็ไม่ได้มีความรู้ว่าเอ๊ะตัวไหนขายมากขายน้อย margin มาก margin น้อยบางคนยังไม่ได้เปิดร้านอะ
เขาไม่ได้รู้ margin มาก margin น้อยแต่ว่าบางทีเรา เราเลือกจากของแพงมันมีราคาเขียนนั้นได้
อืม
หรือแบบเราเลือกจากเมนูแนะนำที่มันดูพิเศษมาก
อืม
ว่าแบบเอออันเนี้ยควรรูปเดียวนะอะไรที่คนคุ้นเคยอยู่แล้วอะผัดกะเพราผัดผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเป็นรูปเล็กๆไป
อ่า
ที่คนนึกนะนึกออกว่าเนี่ยแล้วเขาจะได้กินอย่างเงี้ย
ขั้นตอนต่อมาคือ
ขั้นตอนต่อมาก็เราทำอันเนี้ยทำตัวอย่างเล่มเนี้ยเสร็จปุ๊บเราก็ไปคุยกับช่างภาพคุยกับ food stylist ว่า ทิศทางของเมนูเล่มเนี้ยจะไปทางไหน
อืม
อืม food stylist จะเตรียมของหรือว่าช่างภาพจะเตรียมของถูก
อ่ะสมมุติเรายกตัวอย่างเมนูของทองสมิธคำถามที่มันเกิดขึ้นแล้วกันทำไมเอาเครื่องดื่มไว้เป็นหน้าแรกอ่ะ
ไม่งั้นนะพอมันไปถึงสุดหน้าสุดท้ายอ่ะมันจะสั่งคนจะไม่สั่ง
คนจะไม่ ยิ่งเมนูหน้าแรกๆจะมีโอกาสถูกสั่งเยอะ
อ่า ถูกครับ
เนี่ยแล้วก็มีขนมมี appetizer แสดงว่า
ใช่
เขาต้องการให้คนสั่งทั้งเครื่องดื่มและ appetizer เพื่อจะเพิ่ม ticket size ให้มันสูงขึ้น
ถูกครับ
มีตรงไหนแชร์อีกไหมครับพี่
อันนี้ก็คือมันจะเป็นวิธีการสั่งง่ายที่ง่ายขึ้นอย่างแบบอันนี้เขาจะเป็นเรื่องของการสั่งซุปก่อน
อืม
ว่าซุปมีอะไรบ้าง
ครับ
เข้ามาเนื้อสัตว์อยากสั่งโปรตีนอะไรบ้าง
อืม
มีผักอะไรบ้าง
อ่ะพอหลังจากที่เรียกซุปเขาก็เป็นเมนูเนื้อเลยก่อนจะเป็นเมนูหมูเพราะไม่งั้นถ้าคนสั่งหมูไปแล้วก็จะสั่งเนื้อน้อย
อ่า ใช่เป็นเมนู ใช่ เพราะเนื้อมีราคากว่าใช่
ใช่เอาของที่อยากให้คนสั่งมาไว้
เอาไว้หน้าหน้า
อ๋อเออนี่ก็เป็นวิธีคิดที่ดีแล้วก็ extra topping เก็บอีกต่อหนึ่ง
ใช่ คือจริงๆอ่ะเมนูที่ดีคือเมนูที่สื่อสารกับคนได้ง่าย
อืม
จริงๆคือแค่นั้นเลยครับ ที่แบบดูแล้วแล้วแบบไม่ต้องไปเรียกพนักงานมาน้องๆอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เราต้องพึ่งพาพนักงานให้น้อยที่สุด
ถูกเราไม่รู้ว่าพนักงานเราอาจจะเปลี่ยนบ่อยก็ได้
อืม
ไม่งั้นเราต้องมานั่ง train ทุกแบบ ทุกครั้งมันจะเหนื่อยมาก
แสดงว่าอย่าง chain ร้านอาหารที่เขาใช้บริการของพี่ต้นหรือ Lemoncolor เนี่ยคือเขามีความชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรโจทย์มาชัดคนออกแบบจะง่าย
ใช่ครับ หรือถ้าเขาไม่ชัดเราต้องทำให้เขาชัด
อ่ะสมมุติยกตัวอย่างแบรนด์ SML เนี่ยครับเราเริ่มยังไง
SML ก็คือเขาไปนั่งคุยกับลูกค้าก่อน
อืม
ว่าแบบลูกค้าอยากได้อะไรทำอะไรเขามีงบแค่ไหนแล้วก็ตีมาว่าแบบเออถ่ายกี่วันแล้วก็เขาอยากได้รูปทุกเมนูอันนี้คือโจทย์ทั้งหมด
ทำไมเราไม่เลือกเป็น group shot นะครับอยากรู้อย่าง Signature Dish เหล่านี้
อันเนี้ยมันไม่สามารถเป็น group shot ได้ มันจะมีเรื่องคือถ้า group shot อ่ะมันจะมีเรื่องของหนึ่งเวลา
อ่า
มันจะใช้เวลาเยอะขึ้นสองถ้าสมมุติว่าอาหารอ่ะมันเป็นคนละประเภทมากเกินไปอ่ะ
อ๋อ
อย่างสมมุติว่าไข่กับอันเนี้ย
หมู
ไข่กับอาจจะเป็นจานนี้ก็ได้
หมูแดงฮ่องกง
ใช่ หมูแดงฮ่องกงมันเป็นจานใหญ่แล้วไข่มันนิดเดียวถ้ามันเป็น group shot อะสเกลของรูปอะมันต่างกันเกินไป
อ๋อความสำคัญมันต่างกัน
ใช่แต่เรากำลังบอกว่าอาหารแนะนำคืออะไรมันก็เลยทำให้มันเป็นกรอบอย่างเงี้ยว่าอาหารแนะนำว่า signature เขาอะมีอะไรบ้าง
เพื่อสื่อสารว่าคนที่ไม่เข้าใจข้าวผัดหยางโจวคืออะไรก็ใส่เข้าไป
ใช่เพื่อสื่อสารให้เข้าใจง่ายที่สุด
โอ้แต่พอถึงหน้านี้สวยเลยทำไมเราไม่เอาสองหน้านี้ไว้หน้าแรกเพราะในเมื่อเราเป็นร้านที่เกี่ยวกับหมูแดง
มันสามารถตอบได้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่หน้าปกแล้วมันคือเล่าเรื่องเดียวกันหนึ่ง สองสามเนี่ยคือเล่าเรื่องเดียวกันพอแล้วแล้วเราก็เข้ามาขายเลย
พอละ เมนูเขาเยอะเนาะข้าวจานเดียว
เมนูเขาเยอะมากใช่อย่างอันเนี้ย คือเขาขายเกี๊ยว
เฮ้ยอันนี้ดี
ใช่แต่เกี๊ยวอะมีอะไรบ้างเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราดูผ่านๆเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวเห็ดหอมเกี๊ยวผักจบแค่นี้เลย
อ๋อเพราะว่าหน้าตาเกี๊ยวข้างนอกเหมือนกัน
มันคือการสื่อสาร ใช่
พี่เอากุ้งออกมาข้างนอกเอาเห็ดออกมาเลย
ใช่ มันจะได้สื่อสารกับคนได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องให้พนักงานบอกเลย บางอย่างอ่ะ เราต้องครอปเข้าไปเพื่อให้เห็นว่าเราขายอะไร อย่างอันเนี้ยไม่เป็นหมูแดงอันนี้เป็ด เราต้องให้เห็นว่าหนังเป็ด อันนี้คือหนังเป็ด อันนี้คือหนังหมูกรอบ อันนี้คือหมูแดง ถ้าสมมติ
ถ้ามองไกลๆเหมือนกัน
ไกลๆมันจะเหมือนกัน
อ๋อแต่พอเป็นซุปเราทำเป็น group shot ได้
ถ้า อะไรที่มันไม่เกินสี่จานหรือ สามจานหรือสี่จานอะ ในหมวดนั้นๆนะเป็น group shot ได้
อันนี้มันเหมือนงานศิลปะสมมุติว่าผมเห็นร้าน SML ทำได้ดีแบบเนี้ยแล้วผมดันเป็นร้านที่ขายหมูแดงหมูกรอบเหมือนกันผมเดินบอกพี่ต้นครับผมรู้พี่ต้นทำให้ร้านนี้ ขอแบบนี้เลยได้ไหมครับ
โอ้ยอันนี้คือเจอบ่อยมาก
ใช่ไหมสมมุติวันนี้ผมเห็นแล้วว่าผมจะเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือผมจะทำแบบไหนถ้าผมไม่ได้ทำแบบทองสมิธล่ะ
ใช่
ถูกไหม
ส่วนใหญ่เพิ่งจะไล่กลับไปทำให้มันเป็นแบบเริ่มต้นจากที่ branding ก่อนต้องรู้ก่อนว่าเราคือใครเออคุณไม่ใช่ทองสมิธแล้วคุณแตกต่างจากคนอื่นยังไงเพื่อทำให้เป็นตัวคุณที่สุดนั่นแหละครับต้นจะกลับไปที่ branding ก่อนต้นจะกลับไปที่โลโก้กลับไปที่สีกลับไปที่ฟอนต์อะไรเงี้ยครับสุดท้ายแล้วอ่ะการทำพวกเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนกับคนอื่นแน่นอนมันสุดท้ายมันก็จะเป็นตัวเราในที่สุด
อืม จำเป็นไหมที่อาหารที่เสิร์ฟออกมากับรูปที่ทำต้องตรงปก
ส่วนตัวรู้สึกว่าจำเป็นแม้มันจะแบบขอให้ได้ประมาณ 80%นะครับอย่างน้อยอะ ถ้าเรากลับมามองในมุมของคนกินอะเราก็จะรู้สึกว่าเราจะได้เห็นว่าเราได้กินอะไร
ถ้าหมูแบบนี้เกี๊ยวแบบนี้ต้องนับชิ้น
นับชิ้นคนที่มีปัญหามันไม่ใช่เจ้าของร้านมันเป็นพนักงาน
มีทริคอะไรที่พอแชร์ได้อีกไหมครับเผื่อคนที่ดูเขาจะไปปรับเมนูของเขาเลย
พวกโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นก็สำคัญถ้าอาจจะเป็นใบแทรกใบแทรกแยกขึ้นมา
อืม แบบ อ๋อเอาใบแทรกเราก็ดีไซน์ได้
ดีไซน์ได้
เออดีเนาะพอมันเป็นแบบเนี้ยมันก็หยิบขึ้นมาได้ง่าย
ใช่ หยิบขึ้นมาใช่
อ๋อ
อันเนี้ยคือแบบสำคัญมากในการกระตุ้นยอดขายจริงๆแล้วแนะนำว่าทุกร้านควรต้องมีหรือพวก
เออ
ร้านเมนูพวกอาหารกลางวันหรืออะไรเงี้ยครับเป็นใบแยกออกมา ได้
คือสมมุติเราทำเล่มไปเรียบร้อยแล้วแล้วอยากจะเพิ่มเมนูที่เคาะต้นทุนแล้วมันน่าขายก็มาทำเป็นแบบนี้เอา
เป็นโปรโมชั่น ใช่แล้วก็เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเป็นใบเอา
อันไหนขายไม่ดีกำไรน้อยอ่ะตัดทิ้งก็ใส่เข้าใหม่แสดงว่าไม่มีเมนูอะไรที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
ตัดทิ้งเอาออก ส่วนใหญ่อะเท่าที่ต้นเจอ เดี๋ยวนี้จะเป็นสักประมาณ ปีหรือ2 ปีเขาก็จะเริ่ม rewrite เมนูใหม่
หนึ่งคือด้วยราคา ที่เปลี่ยน
ราคาที่เปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนหรือการจัดจาน
พฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนจัดจานเปลี่ยน
การจัดจานหรืออาหารอะไรเงี้ยเปลี่ยน
มีร้านไหนที่ทำให้ใจสั่นบ้างไหม
ใจสั่น
ที่แบบใจอยากออกแบบมาก มันต้องมีสิถ้าเราอินกับเรื่องอาหารขนาดนี้
อ๋อ
หรือมีลูกค้าคนไหนที่ทำให้เราแบบโอ้โหเป็นความภูมิใจของเรา
เคยมีที่อยากและได้ทำแล้วคือสเวนเซ่น
สเวนเซ่นก็ดูเป็นร้านไอติมมาตรฐานทั่วไป
ใช่
เดี๋ยวให้ดู นี่
ใช่ก็คือที่อยากเราก็ได้ทำแล้วอันนี้เป็นเล่มล่าสุด
ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้
ทำไมเราถึงอยากสเวนเซ่น
อินด้วยแหละ
ชอบกินไอติม
อินด้วย
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ารูปแบบการทำเมนูสเวนเซ่นปัจจุบันต่างจากแต่ก่อนยังไงเผื่อใครที่กำลังทำร้านขนมอยู่เขาจะเอาลองไปใช้ได้
อ๋อ เทรนด์เดี๋ยวนี้มันจะเริ่มมีสีเข้ามา อันนี้คือเล่มเก่า สมัยนั้นร้านยังเป็นสีทึบๆอยู่ แล้วก็มีโคมไฟ
อืม ครับ
มันก็จะออกมาเป็นแบบ
ดำดำ
mood tone
อ๋อ
ตามร้าน ส่วนใหญ่สิ่งที่ต้นทำต้นจะทำให้ mood tone มันออกมาตามร้าน ตอนนี้ร้านเขาปรับมาเป็นสีพาสเทล
เออ
อ่า แล้วให้มันดูทันสมัยขึ้น
อ๋อ
ให้มันเข้ากับกลุ่มที่มันแบบ โตขึ้น
อ๋อ
ในกลุ่มที่แบบเป็นอีก gen หนึ่งได้อย่างเงี้ยครับ
แต่ดูว่ารูปมันจะใหญ่อันนี้มันยังเป็นรูปย่อยๆอันนี้มันกลายเป็นรูปใหญ่ๆเลย
ให้มันสื่อสารง่ายขึ้น อย่างถ้าสมมติว่ามันเป็นเมนูพวกแบบพวกท็อปปิ้งอ่ะอันนี้ กับอันนี้อันนี้จะเห็นง่าย อ่ะ
อันนี้ดูง่ายกว่า
อย่าง ถูกก็คือพยายามให้สื่อสารกับคนให้
อ๋อมัน มีบอกว่าอะไรคืออะไร
มันมี ingredient ว่าคืออะไรใช่ อันเนี้ยคือแก้ปัญหามาจาก
อ๋อ
อันนี้เพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันดูไม่ออกว่ามันมี
มันมีหลายช็อกโกแลตมาก
inclusion ใช่ว่าแต่ละช็อกโกแลตอะคืออะไร
อันนี้บอกเลย
อันนี้บอกไปเลยก็คือเราสื่อสารให้ชัดไปเลยว่าเขาจะได้เห็นอะไร
แล้วก็มีการสื่อสารสมาชิกกับไม่สมาชิกเพื่อ convince ให้คนสมัครสมาชิก
ใช่ครับ
ขนาดสเวนเซ่นที่ทำมาหลายสิบปีก็ไม่มีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
เขาก็ปรับแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆอยู่ดี
แล้วพี่ต้นก็บอกว่า
มีเป็นปรับมีก่อน
ทำมาเป็น10 ปีไม่เคยให้สัมภาษณ์รายการไหนเลย
ไม่เคยเลยครับ
แล้วเราก็ไปทำการบ้านมา ไม่เคยมีดีไซเนอร์การออกแบบเมนูทำคลิปที่ไหนเลย
ไม่มีเลยใช่ครับ
ใช่ไหม
มา
ทั้งที่มันเป็นเรื่องมัน
ที่แบบที่เป็นจริงจังอ่ะไม่มี
ทั้งที่มันเป็นเรื่องสำคัญของร้านเนาะแต่ร้านกับบางทีให้ความสำคัญกับการคิดเมนูแต่คิดออกมาดีแล้วไม่รู้จะสื่อสารยังไง
ไอการสื่อสารออกมายังไงเนี่ยอันเนี้ยสำคัญที่สุดละของการแบบของการทำเมนูความน่ากินอ่ะสำคัญมากกว่าความ artwork สวยทั้งหมดอีก
รูปที่น่ากินสำคัญมากกว่ารูปที่สวย
ใช่
สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงเจ้าของร้านปัจจุบันบ้างเกี่ยวกับเรื่อง menu design
ก่อนอื่นนะเอิ้นว่า ต้องชัดเจนก่อนว่าเราเป็นใคร แล้วเราอย่าเขว คนกินก็จะรับรู้ได้ว่าเราคือใครแล้วแบบทำไมเขาถึงจะต้องกลับมากินอีกครั้งไม่ใช่แบบเราเหมือนคนอื่นอะ
ก็หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์กับการมาเรียนรู้เรื่องการออกแบบเมนูแล้วบางครั้งการเพิ่มยอดขายมันอาจจะไม่ใช่แค่การยิง ad คิดเมนูใหม่ๆอย่างเดียวถ้าเรามีเมนูเก่าอยู่แล้วลองมาจัดรูปเล่มให้มันดูดีใหม่แต่อย่าลืมดูต้นทุนที่ดีด้วยไม่ใช่ว่าเอาเมนูที่กำไรน้อยเอาไปไว้ข้างหน้าโอกาสที่เราจะทำกำไรมันก็น้อยลงฉะนั้นก่อนที่จะออกแบบอะไรเตรียมเรื่องตัวเลขให้ชัด
จริงๆอ่ะรูปที่เราถ่ายไปอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะเราสามารถเอาไปทำเป็น standee ได้ ไอการที่มันมี standee การมีสื่อหน้าร้านหรือมีทีวีที่ถูกเลื่อนไปเลื่อนมาในร้านเนี่ยอันเนี้ยมีผลต่อยอดขายสูงมาก
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับและเดี๋ยว EP หน้าจะมาเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน